ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของตัวเลขนะคะพี่น้อง ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้วนะคะพี่น้อง มื้ออื่นคือมื้อรวยแล้ว <laughs> ประมาณนั้น แม่พญาสายซ่อมมาแล้วนะ มาเว้าเรื่องราวของตัวเลขของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ตัวเลขที่อยู่ใกล้ตัวอีหล่านะคะ สำหรับมื้อคืนนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่แพรกษาใหม่นะคะ สมุทรปราการ เห็นตัวเลขอีกแล้วพี่น้อง เห็นตัวเลขจังใดวะติ โอ้โห บอกเลยว่าอีหล่าน้อยแต่งตัวอลังการงานสร้างนะคะ จากการดูแลของพี่เจมส์กับพี่โดมนะคะพี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่างแต่งหน้า ช่างที่จะเนรมิตให้อีหล่าน้อยเป็น บอกว่าส่ำนางฟ้าเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้อง ประมาณนั้นนะ แล้วบัดนี้หลังจากมีการแต่งตัวเสร็จแล้ว เพิ่นก็สิมาถ่ายทำ เพิ่นก็สิมาถ่ายภาพเพื่อโปรโมทในส่วนงานของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็สิมีมุมเล็กๆ ที่เพิ่นจัดไว้ เผอิญพี่น้อง สำหรับมื้อวานนี้ มื้อคืนนี้นะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ไปแอดเพนเหลือบไปเห็นตัวเลขอยู่ทางหลังอีหล่าน้อย ที่อีหล่าน้อยกำลังยืนถ่ายอยู่หั่นนะคะพี่น้อง เก๊กสวย เก๊กหน้า เก๊กหลัง ตาสีโตนอีหล่าน้อย เทิงกั้นลมหายใจนะคะพี่น้อง ความน่าฮักน่าแพงของอีหล่าน้อย แต่ตัวเลขที่อยู่ทางหลังพี่น้อง แอดเพนมีมาต้อนมาฝากประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือเลข 5 สามโตนะคะพี่น้อง 555/5 ด้วยนะคะพี่น้อง เป็นสี่ตัวนะคะ ฉะนั้นแล้วตรงนี้ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บ่ว่าอีหล่าน้อยจะกล้ำกลายไปทางใดก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่นะคะ ต้องถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีโอกาสจะโชคหมานคานอ่อนนะคะ จะมีโอกาสที่จะนำโชคให้เฮาได้เสมอ ฉะนั้นแล้วก็คือแม่พญาสายซ่อม ซ่อมมาต้อนมาฝากสำหรับภาพนี้นะคะพี่น้อง สำหรับมุมนี้ 555/5 นะคะพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มไปตามกำลัง <laughs> ตามสัดส่วนของความเหมาะสม บ่ซ่อมบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหลุยอยู่เรื่อยนะคะพี่น้อง อ้าว หนึ่งภาพนะคะที่นำมาต้อนมาฝากนะคะ หนึ่งเรื่องราว เรื่องราวที่ย้อนไปอีกจักหน่อยนะคะ ย้อนไปอีกจักหน่อย เพิ่นไปขายบัตรเด้ ซุมื้อนี้อีหล่าน้อยเวลาหน้างานนี่เพิ่นจะซอยขายบัตรเด้ อยู่ทางอีสานน่ะ พี่น้อง ไปซอยทางเจ้าภาพเพิ่นขายบัตรนะคะพี่น้อง อันนี้แอดเพนเองก็บอกว่าเมื่อ 2-3 มื้อคืนหลังก็แล้วกันนะคะ สิได้เห็นอีหล่าน้อยนั่งอยู่ในห้องที่ขายบัตร ส่วนพ่อนนท์แม่หน่อยเพิ่นสินั่งอยู่ทางหน้า นั่งเบิ่งอยู่ทางหน้าพี้ละนะคะ หม่องคนมาซื้อบัตรพี้ละ ก็ได้ยินเสียงถามกันไปนะคะพี่น้อง ว่าจั่งใดแบบใด ตัวเลขอีหยัง งวดนี้ว่าจั่งใด นี่คือเสียงพ่อนนท์ถามไปพี่น้อง อีหล่าน้อยนั่งอยู่ในหั้น อีหล่าน้อยก็บอกว่า 005 มือน้อยๆของเพิ่นสั้นๆนั่นละ 005 ทางพ่อนนท์ก็เลยว่า ชัวร์บ่ แม่นติ หลายคนก็ว่าแม่นอีหลีติ คอนเฟิร์มเลย เพิ่นก็โอเคมา มือน้อยๆเพิ่นพี่น้องนะคะ 005 มาอีกแล้วนะคะพี่น้อง จัดหนักจัดเต็ม อันนี้คืออีหล่าน้อยเว้าเองนะคะ 005 เด้อพี่น้องนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกคือเก่านั่นล่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องนะคะ นี่คือตัวเลขที่อีหล่าน้อยได้เว้าถึงนะคะ นำมาต้อนมาฝากกันประมาณนี้ เขาเอิ้นว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย ใช้วิจารณญาณในการรับชม สองตัวเลขผ่านไปแล้วพี่น้อง มีอีก มีอีก มื้อนั้นไอ้เพ็ญก็ได้ลงไปแล้วนะคะ ก็เอามาเสริมเติมกัน อีหล่าน้อยเองได้อ่านตัวเลขรวมรายได้ที่จะไปสมทบการทำบุญนะคะ จากพระเอกนางเอก จากพระเอกลงไปแผ่เงินประมาณนั้นนะคะ เป็นยอดรวม อีหล่าน้อยเองก็บอกว่างวดนี้ งวดที่ออก เลขที่ออก อีหล่าว่าเลยเด้ บนเวทีนั่นพี่น้องนะคะ อีหล่าบอกว่าเลขที่ออก พ่อกะเป็นผู้เว้า สำหรับพ่อยุทธนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยก็อ่านได้บัด 23,417 อีหล่าน้อยว่าจังซี่พี่น้องเนาะ มาอีกหนึ่งชุดนะคะพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มไป ซึ่งก็สิย้อนไปแน่จักหน่อย บนเวทีคือกันงวดที่แล้ว อีหล่าน้อยได้อ่านตัวเลขคนที่มีรางวัลทองคำ 227 22763 อีหล่าน้อยเคยอ่านไปเทื่อนึงแล้ว พี่น้อง ก็ต้องเอามาเทียบเคียงนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้ยินจากปากอีหล่าน้อยอีกแล้ว สำหรับงวดนี้ก็คือ 23417 นะคะ พี่น้องจ้ะ ตามนั้นเนาะ มีมาต้อนมาฝากกันประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนละท่านแล้วกันนะคะ เอิ้นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังอีกตัวเลขหนึ่ง อันนี้แอดเพนซ้อมเองบาดนี้พี่น้อง อีหลาน้อยไปพักอยู่รีสอร์ทนะคะ แล้วก่อนที่อีหลาน้อยสิขึ้นรถ อีหลาน้อยก็มาถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้มาจากช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งประมาณนั้นนะคะ เพิ่นก็มานั่งโพสถ่ายอยู่นะคะ พี่น้อง อยู่ในรีสอร์ทนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ทางหลังอีหลาน้อยสิเห็นเป็นรถตู้คันหนึ่ง มีตัวเลข มีทะเบียนรถ แต่เป็นการเบิ่งกลับหลัง เพราะว่าเป็นการถ่ายกล้องหน้าเด้ ถ้าถ่ายกล้องหน้าตัวเลขมันจะกลับหลังนะคะ แอดเพนเองก็เบิ่งตามสัดส่วนของความเป็นแอดเพน ของความเป็นแม่พญาสายซ้อม เนาะพี่น้อง แม่พญาสายซ้อม ซ้อมมาให้ 5374 เด้อพี่น้อง เป็นจั่งใด นี่คือชุดที่สี่ที่แอดเพนได้นำมาฝากมาต้อนนะคะ สรุปนะคะพี่น้อง ก็จะมี 555/5 แล้วก็มี 005 นะคะพี่น้อง แล้วก็มี 23417 นะคะ สุดท้าย 5374 ตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเพิ่นว่านะคะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมฝากกด อยากจะให้ อยากจะสนับสนุนก็กดแต้ง ซุปเปอร์แต้งนะคะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนก็แล้วกัน เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้าเด้อ สำหรับวันที่ 2 พฤษภาคม 68 นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน APJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ APG APJ โอ้ APJ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ